สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาดูสระ โอนะคะสระโอมีตัวสะกดนะคะ ลองมาดูกันลองสะกดไอ้ที่แยกเนี่ยขอไข่สระโอกอไก่ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระโอ ตัวหลังคือตัวสะกด พยัญชนะต้นสระตัวสะกดนะคะอันนี้คือการแยกส่วนประกอบของคำนะคะตัวนี้เป็นตัวเขียน สระโอเวลาเขียนเราจะต้องเอาสระโอไว้ข้างหน้านะคะถึงแม้เราจะออกเสียงเป็นตัวที่สองแต่เวลาเขียนเราต้องเขียนไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้นนะคะดูตัวแรก ขอโอกอโคก บอโอกอโบก ยอโอกอโยก กอโองอโกง ยอโองอโยง รอโองอโรงโรงอะไรโรงเรียนนะคะต่อไปดอโอนอโดน ถอโอนอโถน กระโถน ขอโอนอโขน กอโอนอโกน ยอโอนอโยน ชอโอนอโชน ตัวต่อไปมีมอม้าเป็นตัวสะกด ยอโอมอโยม โยมหมายความว่า คนที่บวชเป็นพระ เขาจะเรียกพ่อแม่ว่าโยมพ่อโยมแม่นะคะ ต่อไปดอโอมอโดม สอโอมอโสม ชอโอมอโฉมโฉมงามต่อไปยอยักษ์สะกดนะคะวอโอยอโวยดอโอยอโดย รอโอยอโรยให้นักเรียนสังเกตดูตัวรอเรือกับสระโอนะคะ มันจะเขียนคล้ายกันแต่หัวของรอเรือ หัวมันจะอยู่ข้างหน้า แต่สระโอหัวมันจะอยู่ข้างในนะคะมันแตกต่างกันแค่นี้เองอย่าเขียนให้ผิดนะคะระหว่างรอเรือกับสระโอ รอโอยอโรยหอโอยอโหย ต่อไปสดอเด็กสะกดนะคะสอโอดอโสดชอโอดอโชด พอโอดอโพดข้าวโพด หอโอดอโหดค่ะลองหัดอ่านนะคะ